ก่อนที่จะไปคุยกันถึงประเด็นอื่นๆ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า พอเวลาที่เราเห็นบิตคอยน์ขึ้น
อืม
มันก็จะแวบขึ้นมาว่ามันต้องถามต้องคุยกับ ZIGA สิ เวลาที่บิตคอยน์หายไป ทุกคนก็จะแบบว่าเอ้ยลืม ZIGA ไปเลย
ใช
ณ วัน่นี้บิตคอยน์กลับมา ทันหุ้นไม่รอช้านะคะคุณผู้ชมเราต่อสายคุยกับผู้บริหารของ
ค่ะ
ZIGA เลย แต่แต่ก่อนอื่น อย่าเพิ่งไปคุยว่าบิตคอยน์จะมีนัยสำคัญอะไร ถามคุณคุณศุภกิจก่อนดีกว่าว่า ในธุรกิจหลักของ ZIGA จริงๆ เราทำธุรกิจอะไรคะ
ค่ะ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจริงๆถ้านักลงทุน ตาม ZIGA มาโดยตลอดเนี่ยธุรกิจหลักเราก็คือ เหล็กนะครับก็คือ Steel Innovation นะครับเรา
ค่ะ
ค่ะ
มีผลการตอนที่เข้าตลาด กำไรก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราใช้ชื่อบริษัทว่า ZIGA Innovation คำว่า Innovation เนี่ยคือหมายถึง ดี เอ็น เอ ของผู้บริหารที่มองหาธุรกิจ ที่ตอบโจทย์นักลงทุนนะครับผู้ถือหุ้นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราเข้าตลาดคือเราเอาเหล็ก ที่ไม่เคยมีใครมาทำการตลาดและนำมา เป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทก็คือเหล็กที่ไม่ต้องทา ทาสีกันสนิมอันนั้นเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ ZIGA เข้าสู่ตลาดได้
ค่ะ
ปัจจุบันเหล็กตัวนี้ปัจจุบันก็คือแพร่หลายในประเทศไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็เราเป็นเจ้าแรกที่นำมาทำการตลาด
อืม
ปัจจุบันเหล็กตัวนี้เราก็ได้ได้มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือจากเดิมเนี่ยไม่ต้องทาสีกันสนิมใช่ไหมครับไม่ต้องทาสีสามารถใช้งานได้เลย ตัวนี้เป็นธุรกิจหลักเราเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังคงเป็นปัจจุบันก็เป็นยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือโอกาสเปิดตัวน้องๆที่อยู่ด้านหลังผมนะครับอันนี้เป็น
อืม
new ตัว New S Curve ของทางบริษัทก็คือเป็น Steel Innovation ที่เป็นเป็น Beyond ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเราใช้ชื่อคำว่าเอ่อ Super Daiwa Super นะครับก็คือ Super เอ่อ Super Siga นะครับ
ค่ะ
เราจะมีสองผลิตภัณฑ์ก็คือเอ่อมันดีขึ้นไปกว่าตัวเดิม นะครับตัวเดิมเนี่ยอายุการใช้งานก็คืออาจจะอยู่ประมาณสักเอ่อสามปีแต่ตัวนี้อายุการใช้งานมันถึงสามสิบปีหรือห้าสิบปีเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น New S Curve ที่เราเริ่ม launch ออกมานะครับ feedback ลูกค้าตามโปรเจกต์ใหญ่ๆก็เริ่มมีการใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่า ZIGA เนี่ยประกอบธุรกิจเอ่อ Steel Innovation
อืม
นะครับแต่ในคำว่า
ค่ะ
Innovation เนี่ยเราก็ไม่ได้จำกัดความแค่เฉพาะตัวเหล็กอย่างเดียวนะครับอันนี้คือที่มาของทางบริษัทครับ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
งั้นคือตอนนี้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ในธุรกิจหลักก็คือผลิตและจำหน่ายเหล็ก
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ แต
อืม่
ทำไมทำไมเราถึงผูกติดกับบิตคอยน์เยอะขนาดนี้คะ ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าในในการลงทุนเนี่ยนักลงทุนเวลาที่จะนึกถึง ZIGA เดี๋ยวนี้คุยกัน จะบอกจะไม่ค่อยมีใครนึกถึง
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ZIGA ทำธุรกิจหลักก็คือเหล็ก แต่ทุกคนนึกถึงว่าพอเวลามีบิตคอยน์ปุ๊บ ZIGA ต้องมา
ซิก้าแน่นอน
ครับใช่ครับก็ขอบคุณนักลงทุนที่ก็ก็คือมองเรามองเห็นนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนนะฮะตัว Bitcoin คำถามคืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมงงละ
ทำไม story ของเราแทนที่จะไปผูกติดกับการผลิตเหล็กแต่ไปผูกติดกับเรื่องของบิตคอยน์คะ
ทำไมถึงเข้า
คือจริงๆเราเราก็โปรโมทมาโดยตลอดนะฮะว่าเราขายยอดขายเท่าไหร่ยังไงมีเอ่อมียอดขายจะเป็นพันล้านนู่นนี่นั่นโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่เนื่องจากอย่างที่ผมเรียนนะว่า เอ่อนักลงทุนเองเนี่ยก็มีความสนใจต้องยอมรับว่า Bitcoin มันอยู่ในกระแส สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็มองผมเองก็เป็นวิศวะไฟฟ้าอยู่แล้วเราก็มองว่าตัวเหมือง Bitcoin เองเนี่ยเอ่อ สามารถที่จะมี return ได้ได้ดีกว่าเพราะเนื่องจากบริษัทเรามี cash เรามีเอ่อเราคิดว่าเราแบ่งส่วนหนึ่งมาลงทุนเราทำเหมืองอย่างจริงจังเนี่ยมันสามารถใน ในระยะยาวเนี่ยมันสามารถตอบแทนแล้วก็มันสามารถที่จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นให้กับตัวบริษัทและตอบแทนกับผู้ถือหุ้นได้ครับอันนี้คือเป็นที่มาแล้วก็อย่างที่ผมเรียนแล้วก็โปรโมทเรื่องเหล็กมาตลอดนะลองลองดูของทันหุ้นก็ได้เรา บี ทู ซี นะครับเราขายเกี่ยวกับฟาร์มวัวเราขายวัวล้านตัวแต่มันก็ไม่ได้ไปถึง นักลงทุนไงผมลองลองไปดูของทันหุ้นเนี่ยฮะก็ก็เราเราก็จะมีโปรโมทมาโดยตลอดทันหุ้นก็กรุณาลงแอดลงสื่อให้เราแต่ว่า
อืม
คือพอ Bitcoin กลับมาทำจุด new high เรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้มันเป็นเป็นเขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อถูกใจนักลงทุนมากกว่ามันอยู่ในเทรนด์อยู่ในกระแสครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ อ่ะถ้างั้นเรามาเจาะลึกกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแม้ว่าจะมีสัดส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีนัยยะ ก็มีนัยยะเวลาที่นักลงทุนคิดถึงหรือว่ามีนัยยะต่อต้องยอมรับจริงว่ามีนัยยะต่อราคาหุ้นไม่ว่าเราจะทำเหมืองหรือเราจะหยุดหรือเราจะอะไรนะคะงั้นมามาสรุปโครงสร้างของธุรกิจนิดนึงคุณศุภกิจครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนี้ไปเนี่ย business model ของเราจะยังคงเป็นแบบนี้ไหมคะ
ก็ยังคงเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าตัวอย่างที่ผมเรียนนะครับก่อนหน้านี้ที่เราแจ้งไปว่าเราหยุดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเราเริ่มรันเข้ามาตั้งแต่ต้นปีละ soft run มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเหมืองเองเนี่ยสองร้อยตัวเนี่ยมันถูกตัดค่าเสื่อมไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองดูจากงบตอนนี้เราก็กำไรดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าได้อานิสงส์จาก Bitcoin ที่ราคามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมามามาได้ไกลพอสมควร หลังจากนี้เนี่ยเอ่ออย่างแม้กระทั่งเดือนนี้เองเราก็จากเดิมที่เราเปิดอยู่ไม่ถึงสองร้อยตัว นะครับภายในมกราเนี่ยเราจะเปิดให้ครบสองร้อยตัวนะครับประกอบกับโดยธุรกิจเอ่อตัวของเราเองเนี่ยเรามีโซล่าเราก็มีแนวโน้มว่าเราเป็น green ในเรื่องของตัว Bitcoin Green Bitcoin ก็อารมณ์ว่าเรามีโซล่าฟาร์มอยู่ตัว ที่โรงงานเราใช้ไฟเยอะมากคือเราเป็นโรงเหล็กเนี่ยเราใช้ไฟเยอะมากอยู่แล้วเราก็มีแนวโน้มที่จะติดตัวโซล่าเพิ่มนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่มาเพิ่มเพื่อทำให้ตัว
ค่ะ
ตัวเครื่องขุดของเราอะทำงานให้ efficient ได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าธุรกิจโครงสร้างภายในปี หกแปด เนี่ย ลักษณะก็คงคล้ายๆเดิมเพราะว่าตัวเหล็กที่ผมเรียนอะตัว character ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับเป็นตัว New S Curve ซึ่งมันก็สามารถที่จะมี อัตรากำไรที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับตัว Bitcoin เนี่ย เรามีเหรียญที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการขุดที่เราตัดค่าเสื่อมไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าอัตรากำไรเรา ดีขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ ตัว อัตรากำไรขั้นต้นตอนนี้ถ้าดูจากในเว็บไซต์ของ Settrade นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตัวของ
ครับ
Bitcoin เรารันให้ครบ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นได้ไหมคะ
โอ้ตอนจะเพิ่มขึ้นเยอะเพราะว่าอย่างนี้ครับเรามีเหรียญอยู่ประมาณสักณปัจจุบันเนี่ยเอ่อเนื่องจากก่อนหน้านี้เรามีการซื้อขายไปส่วนหนึ่ง เรามีอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามเหรียญนะครับปัจจุบันซึ่งมันถูกบุ๊กถ้าเกิดเราขายไปณวันนี้นะครับราคาบิตคอยน์สามล้านหก
ค่ะ
ก็สามเหรียญก็อยู่ประมาณสักก็สิบกว่าล้านอันนี้ก็บุ๊กกำไรไปเลยเต็มๆซึ่งเราคิดว่าเรายังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะขายครับคุณจอยคุณบี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเรา maintain แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น asset backup ให้กับทางบริษัทได้อยู่แล้วเพราะว่าผมอย่างที่ผมเรียนนะฮะก่อนหน้านี้ไอตอนบิตคอยน์มันร่วงลงไปต่ำๆเหลือแปดแสนเนี่ยผมก็ถูกตอบคำถามจากเยอะมากมองยังไงอะไรยังไงแบบไหนจะคุ้มไหมผมก็บอกว่าก็ในเมื่อเราลงทุนไปแล้วแล้วเรามองในช่วงของ long term นะครับอย่างเช่นวันนี้มันกลับมาเนี่ยมันก็เป็นการตอบโจทย์ว่าเออเรามองถูกต้องนะแล้วก็ในส่วนที่ปีหน้าเนี่ยมันก็ทำสามารถที่มันเป็นเอ่อเพิ่มในเรื่องของตัว ไม่ว่าจะเป็นอัตรากำไรหรือแม้กระทั่งเป็น asset back ให้กับทางบริษัทได้ดี สองส่วนนี้จะทำให้บริษัทมีความมั่นคง
อืม
เอ่อเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
ค่ะตอนนี้ราคา Bitcoin ขึ้นเรายัง maintain อยู่ที่สองร้อยเครื่องถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับถูกครับแล้วก็ถ้าถามว่ามันคุ้มเอ่อถึงจุดจุดหนึ่งเราค่อยมาพิจารณากันใหม่ว่าเรา เราจะเพิ่มเครื่องขุดอีกไหมนะครับ
ที่ต้องถามแบบนี้เพราะว่าพอเวลาที่ราคาลงเราเห็นการหยุด การหยุดในส่วนของธุรกิจนี้ในส่วนของ บี ยู นี้นะคะแต่ในอนาคตเราบอกคือทุกคนก็ยังมองแหละว่าแนวโน้ม
ครับ
Bitcoin มันยังมีโอกาสไปต่อแต่แต่ถ้าเกิดว่าแนวโน้มมันมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงธุรกิจนี้จะยังคงอยู่ไหมคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะเราลงลงทุนเนี่ยนะครับถ้าเรามองเนี่ยเราควรต้องมอง ห้าถึงสิบ ปีถ้าไปดูเทปเก่าๆตอนที่เราโปรโมทครั้งแรกๆเราก็บอกแล้วว่าใน long term เนี่ยยังไง digital asset ก็มานะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะว่าเราก็คงยังต้องอยู่ตรงนี้มันก็เหมือนบริษัทหนึ่ง MicroStrategy ใช่ไหมฮะของอเมริกา ไมเคิลเซเยอร์หรืออะไรเนี่ยเขาก็ก่อนนั้นบิตคอยลงไปเหลือแปดแสนเนี่ยโอ้โหเขาโดนผู้ถือหุ้น complain มากแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะเรามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะครับเราคิดว่าการลงทุนเนี่ยทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแหละแต่เรามองว่าเราเสี่ยงในจุดที่เรารับได้ เราเน้นนะครับซิก้าก็ยังคงลงทุนแบบ conservative เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่แปดแสนแล้ววันนี้เรามันกลับมาเกือบสี่ล้านแล้วเนี่ยเราก็ยังคงอยู่ตรงนี้อันในวันข้างหน้าเราก็คิดว่าโดยหลัก
อืม
logic อันนี้เราก็ต้อง มองผลประโยชน์บริษัทเป็นหลักเราไม่ทำให้บริษัทมีปัญหาอันนี้ต้องต้องเรียนผ่าน คุณจอยคุณบีมไปด้วยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามองว่ายังไงบริษัทต้อง survive แล้วก็มีความแข็งแกร่งในการลงทุนในทุกๆบาททุกสตางค์ครับ
อืมเนื่องจากเป็นสองขาที่เล่าให้ฟังว่ามันมีอัตราการเติบโตทั้งคู่ ปีหน้าจะเห็นการลงทุนในสัดส่วนในสัดส่วน business ไหนไหมคะเพิ่มเติม
คือจริงๆแล้วตัวของตัวเหล็กเองก็คงลงทุนแต่ว่าไม่ได้หนักมากนะครับเพราะเนื่องจาก capacity เราเรามีอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของตัว เอ่อ Bitcoin เองเรามองว่าจะลงทุนในส่วนของพลังงาน เพราะเนื่องจากตัว Bitcoin เองตัวเครื่องขุดเนี่ยมันใช้พลังงาน
ใช้ไฟเยอะ
ใช่ครับแล้วก็เราที่โรงงานเนี่ยข้อดีคือเรามีโซลาร์ฟาร์มอยู่แล้ว
อืม
เราจะ invest ก็คง invest ไม่เยอะอาจจะสักเอ่ออีกสักหนึ่งเมกซึ่งหนึ่งเมกเดี๋ยวนี้ค่าราคาโซลาร์ฟาร์มเองมันไม่ถึงยี่สิบล้านอยู่แถวแถวสิบห้า สิบหกล้านเองนะครับผมมองว่ามันก็สามารถ
ค่ะ
return ได้ ภายในไม่กี่ปีครับก็สามารถ return ได้แล้ว ครับ
อืม
อืมค่ะก็ประมาณ
มีการตั้งเป้าหมายอัตราการเติบโตไหมคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูถ้าดูจากตัวเลขทางการเงินตัวของ พี อี ของเรายังถือว่าอยู่ในอยู่ในตัวเลขที่สูงอยู่
ครับหมายถึงว่าเติบโตในยังไงนะครับ
ทั้งในแง่ของรายได้และกำไรอะค่ะมีวางเป้าหมายไว้ในใจไหมคะในสามปีห้าปีที่คุณศุภกิจบอกว่าเราเราวางแผนระยะยาวขนาดนั้น
คือจริงๆแล้วเนื่องจากเราเองมีขาดทุนสะสมอยู่ตอนที่
ค่ะ
ที่ตัดค่าเสื่อมไปเรามองว่าเป้าแรกก่อนนะครับเราจะกลับไปเป็นหุ้นที่มีปันผลในทุกๆปีเหมือนเดิมก่อนอันนี้เป็นเป้าแรกส่วนตัวนะครับเป็น challenge ส่วน
จะเริ่มเริ่มปีไหนคะ คาดว่าจะเริ่มปีไหนได้
ผมคิดว่า คือถ้าปีนี้เราเราปิดตัวเลขไปประมาณหนึ่งซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ยากมากๆปีหนึ่ง
อืม
นะครับผมคิดว่าภายในปีหนึ่งปีหน้าเนี่ยเราเราน่าจะกลับมา square แล้วนะครับและในปีถัดไปในปีหกเก้านะครับในปีหกเก้าเราก็จะกลับมาในเรื่องของปันผลนะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป้า challenge ส่วนตัวครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราก็ต้องมองทีละเป้าแล้วก็สุดท้ายแล้วเราต้องทำให้
ค่ะ
deliver ให้นักลงทุนได้ด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าเป้าตัวเองลึกๆก็อยากจะทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมองว่า สภาพความเป็นจริงเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าสู้ดีนักนะครับเราก็ต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังครับ
อืม ค่ะมีเป้าอื่นอีกไหมคะนี่เป็นเป้าแรก
อืมค่ะ
เป้าอื่นก็คือเรื่องเรื่องไหนดีฮะ บิตคอยน์ หรือว่าเรื่องไหนดีฮะ
เอาเรื่องเรื่องเหล็กก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่ามันสัดส่วนสูงถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขยายตลาดไปไหมคะจะหาพันธมิตรเข้ามาเพิ่มเติมไหม
พันธมิตรคงคงหยุดก่อนนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาจับมือกับพันธมิตรรายไหนก็ไม่ค่อยมีแต่ปัญหาตลอดเลย
อืม
นะครับผมคิดว่าในกลุ่มของตัวเหล็กเองเนี่ยมันต้อง คือตอนนี้เราทำ บี ทู ซี นะครับ บีทู
ค่ะ
ซี เนี่ยเราจะเห็นตลาดเพราะฉะนั้นเราจะเติบโตกำไรอย่างยั่งยืนเพราะถ้าถ้า back กลับไปดู history ของ ZIGA เองเนี่ยเราค้าส่งมาโดยตลอด สัดส่วนตอนนี้พอพอเราขายดีปุ๊บคนอื่นก็ copy เราไง นึกออกไหมฮะก็จะแย่งตลาดออกไปจากเราแล้วก็ผมถึงเรียนว่า
อืม
ถ้าเราเองในเทียบกับ industry เหล็กเองเนี่ยนะครับขนาดหลายๆบริษัทที่อยู่ในเซ็ตเราก็ถือว่าอัตรากำไรดีที่สุด นะครับถึงเรา เราขายไม่เยอะแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนเนี่ยเรายอมกำไรน้อยดีกว่าขาดทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย ขาดทุนร้อยล้านกับกำไรหนึ่งล้านผมเลือกกำไรแค่หนึ่งล้านเนี่ยไม่ขาดทุนร้อยล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปรัชญาอยู่แล้วฮะตัวเหล็กเราก็ น้องๆอยู่ที่อยู่ข้างหลังที่อยู่สแตนข้างหลังแอบขายของเล็กน้อยเนี่ยฮะปีหน้าก็จะเป็นการเปิดตัวกลุ่ม steel ที่ไปใช้เป็นตัว High Performance พวกนี้แหละครับ
อันเนี้ยพอ
ก็ตัวนี้ก็ที่ได้เยอะฮะ
พอมันเป็น innovation ใหม่เราป้องกันการ copy ยังไงคะ
ก็อย่างที่ผมเรียนก็ บี ทู ซี มันเราสร้าง experience ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ เราไปทำธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไป educate ลูกค้านะครับมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับ เอ่อผมชอบยกตัวอย่างเหมือนกับ ไข่เจียวปูเจ๊ไฝอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณจะ copy เขายังไงอะฮะมันเป็น experience มันเป็น branding มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจเป็นเรื่องของ trust เป็นเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องของ service ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ลูกค้าเราไปลองใช้เจ้าอื่นก็ยังไงก็ back กลับมานั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าเรามีตลาด niche market เราเน้นก็ยังคงเน้นตลาด niche market เรามองยอดขายประมาณพันล้านเองฮะยอดขายของตัวตัว steel แต่มันมองเรื่องกำไรเป็นหลักเพราะเนื่องจากผมเรียนว่าการที่เราทำ niche market เราทำใหญ่มากไม่ได้เราจะมีปัญหาทันทีเราไม่สามารถ service ลูกค้าได้เราไม่สามารถที่จะ เอ่อทำในเรื่องของอัตรากำไรที่มันดีได้นะครับมันมี fixed cost เยอะนั่นเอง ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะทิ้ง
ก็
ปีหน้าจะจะเป็นปีสนุกครับ
ท้าย ทิ้งท้ายอะไรสักนิดนึงฝากถึงคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนหรือว่าคุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของ ZIGA นิดนึงค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ต้องขอบคุณทางทันหุ้นด้วยคุณบีคุณจอยที่ลงไป หนังสือเขาเรียกว่าอะไรนั่นในทางสื่อ ต่างๆของทางทันหุ้นนะครับลงไปปุ๊บเนี่ยวันนี้ก็คือ response กลับมาในเรื่องของแฟนคลับของ ZIGA นะครับก็อย่างที่ผมเรียนก็คือทางผู้บริหารเองก็เป็นชุดเดิมนะครับแล้วก็ทุกคนมีความตั้งใจในการทำงานแล้วก็พยายาม เรียกว่ากลับมาในจุดที่เป็นหุ้นปันผลให้ได้นะครับยังไงก็ ขอขอฝาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็เราก็ตั้งใจทำงานจะกลับมาทำกำไรให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ตอบแทนกลับมาปันผลให้ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทางรายการทันหุ้นคุณบีคุณจอยด้วยครับ
ถือเป็น commitment นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตามต่อนะคะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ